พร้อมเกียร์หรือยัง ร้อยแปด เอ็กซ์ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างน้อยครับจักรภพ โอ้ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วครับ สายดาวเรียบร้อย เกลียวดันเรียบร้อยคันนี้ ร้อยแปด เอ็กซ์ ใหม่ป้ายแดง หัวร็อกยังไม่ไปนะ หัวร็อกยังอยู่นะเนี่ย หัวร็อก โอ้ รถปลาเราก็ ยังอยู่นะ แกยังไม่ได้เอากลับเลย ทำอะไรอีกนี่ โอ้ โรตารี่ สวัสดีครับ ช่างตุน
ครับไปไหนมาครับ
อู้ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ทำอะไรครับนี่ ขายลอตเตอรี่ป่ะ <laughs> โรตารี่ โรตารี่ ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะ โรตารี่ ช่วงนี้เป็นช่วงหว่านข้าว
ตรงกลางเข้าไปก่อน
เปลี่ยนลูกปืนป่ะ ฮะ ช่าง
มัน คดตอนนี้มันคด
คด ช่างน้อยไปไหน
ในบ้านนะครับ
ทำอะไร นอนป่ะ
ไม่รู้ครับ
เสร็จยังรถตีดินนะ อู้ยังไม่ถึงไหนเลย
เสร็จยังนี้
จะเสร็จบ่ปีนี้
โอ้ย
หืม รออะไร
ไม่รู้
น่าจะรออะไรครับ รอของนะ เงินไม่มาก็ไม่ขยับ อืม อู้นี่ ขึ้นโครงแล้วคันนี้ ช่างน้อย สวัสดีครับโอ้ งามๆเลยเนาะ เป็นยังไงครับ สบีได
สบายดี
นี่
สบายดี เนี่ย
อู้
ได้ข่าวได้รถใหม่แล้ว
ฮะ
ได้รถใหม่แล้ว
รถเก่า
รถเก่า
อืม อ้วนนี่ขึ้นขึ้น โครงเหล็กเลยเหรอไอไอเป็นเหล็กเลยเหรอ
เลทครับแต่ว่าโครงเหล็ก
นี่ ฮะโครงเหล็ก
ใช่แต่ว่ารถเป็นเลทแต่โครงเหล็ก
แต่พวกพวกชุดนี้เป็นเหล็ก
ใช่
นี่โอ้
เลททั้งหมดยกเว้นโครงสร้าง
อืม ไก่เลยดิเนาะ เหลืออะไรมั่งอ่ะนี่
รอหว่านข้าวเสร็จถึงจะเอาต่อ
หว่านข้าวเสร็จลุยต่อ
ใช่
อู้อันนี้มันจะอยู่ที่กี่ตันนี่
มันจะบีบให้เหลือแค่ประมาณเจ็ดตัน
เจ็ดตัน
เจ็ดตันนิดๆถ้าสิบสองก็อยู่ประมาณเจ็ดตันห้า
นี่ หาง สวยๆ เจ็ดตันห้าไปเนาะ
สี่ไปเจ็ดพันห้า
อืม โอ้อันนี้รถใครนี่
รถคันปานที่อยู่ตรงนี้ไง
อ๋อไอ้ปานนั่นนะ
ใช่มาทำแข้งถังอีก ตะแกรงเสร็จไปแล้ว
นี่นะ
ลูกค้าเพิ่มตะแกรงกับท่อแทงถัง
อืม วางโครงวางเครื่องอะไรเรียบร้อยหมด เหมือนเดิมละ
ใช่
ปานเจริญ โคกสูงทีม
ถ้าว่าไม่มีเพิ่มตะแกรงกับท่อแทงเนี้ยส่งงานได้เรียบร้อยแล้ว
อืมเก็บเสร็จเท่าไหร่คันนี้
วันนี้ อยู่ประมาณสอง
สองแสน
ประมาณสองเพราะว่า มีตะแกรง มีท่อแทงแล้วก็ อะไรได้อีก
อู้ปานคันนี้ทำไมโอ้โหดูอันนี้เสริมเหรอหรือมาอย่างนี้เลย
มาอย่างนี้เลย
ป๊าด
ตัวนี้เสริม ตัวนี้เสริมมันเป็นรถอ่า
รถแบบไหน
มันเป็นตัวคล้ายๆตัวสองสองสองระบบอยู่เป็นกระรองกระสอบด้วยแล้วก็
อืม ตรงนี้โคตรกว้างเลย
ใช่
นอนได้เลย ดูดิ
ไอตัวกันกันตกจับไอถุงกระสอบยังมีอยู่
อ๋อเป็นรถกระสอบเหรอ
มันเป็นรถอุ้มเลยอุ้มมาจากโรงงานแต่ว่าเมื่อก่อนมันใช้ได้สองอย่างกระสอบด้วยอุ้มด้วย
อืมกระสอบด้วยอุ้มด้วย นี่แค่ไหนมาเพิ่มมั่ง
อันไหนมาเพิ่มมั่งแต่ยังไม่ให้เอาเข้ามา
ยัง อืม
เพราะว่าขอเคลียร์ชุดนี้ก่อน ดีกว่าเอามาแล้วมาก็ต้องมาเริ่มทำอีก
อืม อันนี้ล่ะ
อันนี้รออะไร
รอรอรอ
อะไรยังไม่เสร็จเลย มันเป็นสรุปแล้วมันเป็นยี่สิบ เอช ที ไม่ใช่สิบสอง แอล
หืม
มันเป็นตัวเดิมเป็นยี่สิบ เอช ที
ยี่สิบ เอช ที
ใช่ไม่ใช่สิบสอง แอล
ไอ้กองตรงนี้นะ
ใช่ เอ่อ เนี่ย
ยี่สิบ เอช ที
ใช่
อืม
เนี่ย ถ้าสิบสอง แอล น็อตมันจะแค่สิบสองตัว
อืม
อันนี้น็อตสิบสี่ตัวเป็น ยี่สิบ เอช ที
น็อตสิบสี่ตัว
ใช่
ยี่สิบเอชที
ตัวนี้น็อตจับกระดุม
น็อตสิบสองตัว
สิบสองตัวจะเป็นอ่าสิบสอง
สิบสอง
เอช แอล
เอช แอล
ใช่ แต่นี้น็อตสิบสี่ตัวเป็นยี่สิบ
อ๋อ ครับ
เอช ที
แล้วเจ้าของไม่มาเอาวะนู่นนะ
ยัง
ยังไม่เสร็จป่ะ
ว่าจะมายังไม่เห็นมาเลย สงสัยไม่ว่าง
อืม ไอ้คูโบต้าเกี่ยวได้แล้วใช่ไหม
เดี๋ยวได้แล้วเสร็จแล้ว บอกให้เอาไปลองไม่เอาไปลองยังไงไฟฟ้าตู้ไม่มี ใช่ไหม อ่าข้างล่างอ่ะ
ไปดูโครงตัวนั้นตอกนะ เจ็ดตันห้านะ ก็เบานะ นี่ โครงสร้างของรถเกี่ยวตู้รถเกี่ยวข้างในครับ นี่ก็จะเป็นส่วนหาง โอ้ทางนู้นทำอะไรวะ โอ้ ทำอะไรเนาะฝั่งนี้นี่
รัดเล็กพืชสกีครับ
ตัดเหล็ก ตัดเหล็กขายวะ
ไม่รัดพืชสกีรถไถ
อ๋อ อ๋อทำเป็นสกีรถไถ
ใช่ครับ
ใต้ใบมีดนะนะ
ครับข้างล่างอ่ะ
ล่างใบมีดนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ไอ้สกีรถไถของปั่นตัวดินน่ะตีดินนะครับ
เอ้าอ๋อสกีตีดิน
ครับ
ไม่ใช่สกีใบมีด
ไม่ไม่ ตอนเล็กเมน
ทำไมเราต้องทำสกีด้วย
คือว่าไม่ให้มันลงลึกไงครับ
ไม่ไม่ให้มันลงลึกอืม
มันค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเวลามันชิดเราก็ปั๊บลงไปอีก
อ๋อ ครับ อืมสกี งานดัดแปลง ใช่ไหม
เหมือนตะนุ่นเลยครับเหมือนกันกันแต่ที่
อืม
ใช่กัน
ครับ
งานดัดแปลง
ประมาณนี้นะครับ เอ้ย ทำไป
ตอนนี้ชุดต่อมาหยุด
ช่วงนี้ก็หว่านข้าวเนาะ
ใช่ครับหยุดกันหมดอ่ะหยุดไปวางข้าวหมดแล้ว
ช่วงนี้เขาไถหว่านอะไรราคายังไงแถวนี้
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย ไถหว่านหมดเลยนะ
แห้งนะ ไม่เฉพาะไถปั่นเจ็ดร้อย
เหมา ไถปั่นเจ็ดร้อย
ถ้าหวานด้วยแปดร้อย
หว่านด้วยแปดร้อย
ใช่ทางนี้นะ
อืม
อันนี้แห้งนะถ้าลงน้ำแปดเก้าร้อย
โอ้ อืม ทุกวันทำนานี้ก็ต้อง
ทุนสูง
ลงทุนเยอะเนาะ ตั้งแต่
นี่หวานหวานไปได้ ประมาณสองสามวันน้ำท่วมแล้ว
เออนี่ น้ำท่วมเต็มเลยมันจะงอกไหม
แล้วก็ตกทุกวันด้วยตอนนี้คือทำอะไรไม่ได้ทำใจอย่างเดียว
อืม
สูบก็จะสูบไปไหนข้างๆก็จะด่าเอาอีก
แต่ราคาข้าวก็ไม่ดี
ไม่ได้
ทำข้าวก็ลำบาก
นาปังได้เท่าไหร่หกบาทห้าบาทแปดสิบ
อืมเหรอ เอาคันไหนไปเกี่ยว เป็นไปเกี่ยวนาปรัง
ของ นี่ ของเซโก้นี่
อืม
เราจะเอาป๋าเหลาไปเกี่ยวก็ไม่มีฝาตู้
<laughs>
ราคาพอดีอยู่เจ้าเนี่ย
อืม
ได้ หกไร่ได้ห้าตันกว่า
ครับ
แต่ว่าเออนกกิน
อืม อันนี้ของผู้ใดนี่
ของคันนี้
อ๋อ
มันนอกสุด พอดีนี่มางานด่วนมาก็เลยให้ช่วยกันนู่นก่อน พอได้ใช้พอดีแหละฝนตกยังไม่ใช้
อืม เอา ประมาณนี้ เปิดอู่ก็ ก็ดีนะนี่ รายงานซ่อมรถไถซ่อมรถเกี่ยวพอได้กินได้ใช้ อืม ลุยต่อแล้วป่ะ
ยึดยึด
ดูไอ้คันนู้นดิ คันนู้นทำอะไรมั่งอะช่าง
มีตัดช่วงล่างเก็บระบบใหม่
ตัดช่วงล่างเก็บระบบใหม่
ใช่
โอ้โห
ค่อนข้างพอสมควร
หมดเยอะนี่ สามแสนได้มั้งเนี่ย
สองกว่ากว่า
อืม เหรอ
คร่าว
แล้วหัวล็อกก็ไม่ไปแล้วนั่น
ๆอ่ะ ฮะ
หัวล็อกกี้อ่ะ
ยังยัง มันมีคนถามแต่ว่าก็ยังเงียบๆอยู่
อืม เอานี่รถปลาเราก็
แล้ว
เสร็จแล้วมาเอาดิเด้อ อืม อันนี้ก็เกี่ยวได้แล้ว ปากเท่ารถใหญ่เลยอ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ออกร้อยอะไรนะร้อยยี่มาแล้วใช่ไหม อืมร้อยยี่ หัวร็อกขายนะ